แล้วก็จะมีข้อมูลของนักศึกษาที่ขาดสอบ สองภาคเรียนติดต่อกันหรือไม่หรือสามภาคเรียนติดต่อกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งในสำหรับภาคเรียนนี้นะครับ ก็จะดูข้อมูลกศน4ของท่านที่ดำเนินการสอนหรือว่าการพบกลุ่มของท่านที่ไปกรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการพบกลุ่มของท่านไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite ข้อมูล การประเมินคุณธรรม ข้อมูลการเก็บใบงานต่างๆ หรือข้อมูลการสอบกลางภาคหรือปลายภาคหรือเกรด ผู้เรียนว่าได้เกรดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เพื่อจะนำส่งให้กับงานไอทีอำเภอหรืองานทะเบียนของอำเภอตรงนี้นะครับ ในการกรอกข้อมูล เพื่อจะเป็นฐานข้อมูล เพื่อจะดำเนินการจัดทำเพื่อให้เสร็จ กรณีที่นักศึกษายื่นจบหรือจบการศึกษาแต่ละ คนนะครับที่จบนะบางคนก็จบใน4ภาคเรียนหรือ2ปีการศึกษา บางคนก็จบภายใน10ภาคเรียนก็ ภายใน5ปีการศึกษานะครับ ตรงนี้ก็ฝากคุณครูกำกับติดตาม ซึ่งวันนี้ก็แจ้งท่านผอ.สุภาพสอนนะครับว่าอยากจับฉลากนะครับ เพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าภาคเรียนนี้เป็นภาคเรียนสุดท้ายของหลักสูตร51นะครับ ส่วนหลักสูตรต่อไปก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับภาคเรียนนี้เป็นภาคเรียนสุดท้ายแล้วก็อยากได้พบเจอครูทุกๆท่านนะครับ ในตรงนี้นะครับ หลังจากเสร็จก็จะปิดตรวจให้สักนิดนึงหลังจากจบนะเพราะว่าจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินการ เพราะว่าแต่ละตำแหน่งซึ่งคุณครูอาสาท่านมีสี่ท่านเนาะก็จะตรวจทั้งสี่ท่านเรียงมาเลยครับก็รับหมดนะครับคุณครูผู้สอนผู้พิการกี่ท่านฮะ หนึ่งท่านก็รับหนึ่งเลยนะครับตรวจเลยนะครับ สาม ครับแล้วก็ ข้าราชการก็ตกลงกันเนาะถ้าท่านอยากตรวจทั้งสองท่านก็เรียงหน้าทั้งสองท่านเลยนะสามท่านนะครับได้ แต่ถ้าท่านเลือกตัวแทนมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนนี้ซึ่งก็แจ้งท่านผอ.สุภักษรนะครับว่าอยากจับของครูตำบลกับครูสรชส่วนครูอื่นๆอยากตรวจทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากตรวจอยากตรวจทุกท่านแต่ว่ามีเวลาจำกัดในตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติใน ปกติทุกภาคเรียนก็มาอำเภอเมืองเป็นลำดับที่หนึ่งรอบนี้ก็เลยมาลำดับสุดท้ายนะครับลำดับสุดท้ายเพราะลงอำเภอได้18อำเภออำเภอเมืองเป็น18ปกติบ้านผือกับกุดจับก็น่าจะเสร็จสิ้นก่อนนั้นมีภารกิจเลื่อนก็เลยเป็นวันพรุ่งนี้บ้านผือกับกุดจับไม่เป็นไรบ้านเมืองก็อำเภอเมืองก็เป็นรองก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าอำเภอจับฉลากก็เนาะจับเนี่ย ครูตำบล เรียนกี่ท่าน เราแบ่งเป็นโซนนะครับ ครั้งก่อนหรือรวมแล้ว เราไม่แยกเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็10ท่าน เพราะว่าท่านครูตำบลท่านไม่เยอะนะเพราะว่าวันนี้มาสองท่านตรวจนะครับ เพราะว่าปกติมาคนเดียวก็เลยไม่กล้าจะเอาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ จับเลยครับจับเลยครับ ให้พี่ดาวให้อาจารย์กสินอาจารย์ครูสาจับก็ได้ครับ10ท่านครับ10ท่านเฉลี่ยกันจับก็ได้แล้วครับ แล้วก็คุณครูสรชเรามีกี่ท่าน
ครับ ลุ้นเลยนะครับท่านแรก ท่านแรกนะครับนางธรรมนีครับบุญจิตครับ ท่านที่สองครับนายวิชาญศักดิ์ทุนตุมาครับ ท่านที่สามครับนายสุริยาสุวรรณแสงครับ นะครับอาจารย์เดี๋ยวขอปรึกษา กรณี ผู้ที่ นายอาทรบุญแนะครับ นางสาวสุกัญญาครับ คนตัวสีครับ นางสาววราลักษณ์พิมพ์ไหนครับ นางสาวนวรัตน์ดาวเรืองครับ นายอภิชาติผลไฟฟ้าครับ นาย สุภกรทองพิทักษ์ครับ และคนสุดท้ายครับ นางสาวกิติยาพรหมมูลครับ ครับก็ได้ตัวแทนนะครับสำหรับครูกศนตำบลนะครับ ผู้จับแม่งมือสั่นเลย เดี๋ยว ครูสรชครับสรช6ท่านนะครับครูสรช6ท่านนะครับให้คุณ จัดมา6คนเลยครับ เรามาลุ้นกันนะครับท่านแรกครับครูสรชนะครับ นาย นพรัตน์ เกตหอมครับ ท่านที่สองครับ นางสาว จารวีสิทธิประเสริฐครับ ท่านที่สามนะครับ นางสาวชลินทิพย์ ธีรพัฒน์สกุลครับ ท่านต่อไปครับนางสาววรัญญาคำมุชิตครับ ต่อไปครับนางพันธิตาเทียนยศครับ และท่านสุดท้ายครับครูสรช นาย พดุงศักดิ์อาจหารครับ ครับก็ครบแล้วนะครับ สามท่านนะทั้งหกท่านนะครับ ส่วนครูท่านอื่นเชิญครับผม
ครับสำหรับรายชื่อท่านอาจารย์นะครับที่ได้รับการตรวจนะครับ ก็ตรวจพบก็ได้อาจารย์เจษฎาก็ได้นะครับในตรงนี้นะครับซึ่งข้อมูลที่จะขอเพิ่มเติมจากสถานศึกษาก็คือแผนการลงทะเบียนเรียนสี่ภาค